สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดถึงมือรถถังจิตรเมืองนนท์แล้วรูบิค 480 ลูกหน้ารถถังเจ้าตัวปลื้มยกเข็มขัดแชมป์โลกให้หลังจากก่อนหน้านี้น้องอิคคิวหนุ่มน้อยเซียนรูบิคได้โพสต์คลิปลง TikTok ทำ challenge ต่อรูบิคเป็นรูปหน้าของรถถังจิตรเมืองนนท์นักมวยชื่อดังโดยระบุว่าต่อรูบิค 480 ลูกเป็นรูปรถถังจิตรเมืองนนท์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่รถถังครับจนโลกออนไลน์เข้าไปดูและแชร์ออกไปเป็นจำนวนมากถึงขั้นรถถังจิตรเมืองนนท์เข้ามาคอมเมนต์ขอซื้อล่าสุดวันที่ 30 กันยายนน้องอิคคิวโพสต์คลิปหลังรถถังจิตรเมืองนนท์บอกน้องอิคคิวว่าให้เอารูบิคไปส่งให้ที่บ้านเนื่องจากรถมัสแตงของรถถังไม่สามารถใส่รูบิคทั้งหมดได้ซึ่งน้องอิคคิวก็ดีใจมากที่จะได้ไปเจอกับรถถังตัวเป็นๆถึงบ้านจากนั้นก็ได้ขนรูบิคหน้ารถถังขึ้นรถกระบะตู้ทึบเดินทางไปที่บ้านของรถถังจิตรเมืองนนท์เมื่อรถถังเห็นรูบิคหน้าตนเองกับตาครั้งแรกถึงกับอึ้งไปเลยเพราะเหมือนตัวเองมากแถมยังบอกว่าปีหน้าเปิดวิลล่าจะเอาไปตั้งที่วิลล่าที่มีนบุรีเป็นวิลล่ากลางทุ่งนามีค่ายมวยมีสวนสัตว์มีของเล่นเต็มและยังจะให้น้องอิคคิวเป็นคนออกแบบให้อีกด้วยจากนั้นรถถังก็มอบกางเกงมวยของตนเองพร้อมลายเซ็นให้กับน้องอิคคิวก่อนจะขอกอดไอดอลในดวงใจนอกจากนี้รถถังยังมอบเข็มขัดแชมป์โลกวันแชมเปี้ยนชิพของตนเองน้ำหนัก 14 กิโลกรัมให้น้องอิคคิวอีกด้วยเพราะไม่คิดว่าจะมีใครที่ทุ่มเททำให้ถึงขนาดนี้แต่ก็เป็นเพียงการมอบให้เป็นพิธีเท่านั้นเนื่องจากรถถังยังต้องใช้เข็มขัดเส้นนี้ป้องกันแชมป์โลกต่อก่อนที่จะคืนให้รถถังต่อไปขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ